สวัสดีครับที่นี่อัพฮิลภูผาเพนะครับวันนี้จะชวน เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับมาชม ต้นพันธุ์ผักหวานป่านะครับ สวยๆนะครับอันนี้ต้น คู่นะครับเรากล้าพร้อมกับ พี่เลี้ยงนะครับมะขามเทศอันนี้อายุที่เรากล้าไว้ก็ประมาณ สี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือนนะครับก็ พอดีช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับก็เหมาะสำหรับการที่จะนำ เมล็ดพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ ที่เราเพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับไปลงปลูกในแปลงนะครับจะ เป็นแปลงนะครับแบบไหนอย่างไรนะครับข้างบ้านข้างสวนในสวนได้หมดนะครับขอเพียงแค่ว่าเรามีนะครับเรามีต้นพันธุ์นะครับแล้วก็ใครยังไม่มีความเข้าใจนะครับอยากจะสอบถามนะครับอยากจะปลูกแต่ยังไม่แน่ใจว่าปลูกในพื้นที่แบบไหนอย่างไร ให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรอย่างไรได้ ยังไงถึงจะเจริญเติบโตนะครับก็ทักเข้ามานะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ แวะมารับเอา นะครับต้นพันธุ์นะครับเรามีแจก บริการนะครับเรามีบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้ไปปลูกนะครับ หลายนะครับ หลายพันต้นนะครับหลายพันต้น นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจผู้ที่มองหาเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ นะครับเป็น ยอดเหลืองนะครับใบใหญ่นะครับ ให้ผลผลิต ในปริมาณที่ เยอะนะครับแล้วก็ ทนนะครับทนต่ออากาศนะครับแล้งนะครับ แล้วก็ในฤดูฝนนะครับก็ทนผ่าน เพราะว่าเขามีพี่เลี้ยงช่วยนะครับประคองเขาไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราคัด นะครับ จากสวนนะบ้านสวนนกปรินนกปรางนะครับเมล็ดพันธุ์ที่เราคัดอย่างดี เอาไว้ให้พี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจอยากปลูก แวะมาสอบถามพูดคุยแวะมารับ ต้นกล้าในราคานะครับราคาเป็นกันเองที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามนะครับหากมี ข้อสงสัยนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากเข้ามาชมสวนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ ทักทายหากันก่อนล่วงหน้าก็จะเป็นการดี นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ อันนี้คือต้นต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ที่เรามี ไว้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สวยๆกำลังสวยๆนะครับกำลัง เจริญเติบโตนะครับ พร้อมที่จะ นำไปปลูกนะครับ ในแปลงสวนนะครับ